วันนี้วันพุธที่ 24 มกราคมนะคะ เมื่อสักครู่เราก็ปล่อยปลาไป 200 กิโลกรัมค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ ทำไมมาวันนี้นะคะ เมื่อวานก็ได้ไปร่วมถวายภัตตาหารที่บางปลาค่ะ ไปถวายแซนด์วิช ไปถวายส้มกับเจ้าภาพและก็กับน้องๆภาคนครหลวง6นะคะ เอาบุญมาฝากพี่ๆด้วยค่ะ สาธุ แต่เราก็จะพบกันอีกทีวันศุกร์แน่ๆค่ะ งานบุญวันนี้ค่ะ จะมีพิธีจุดประทีปที่บางปลานะคะ บางปลาตอนนี้เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ น้ำเจิ่งนอง ที่ต่างๆที่น้องๆภาค6ไปติดไว้ ก็ปลิวลอยระร่องไปนะคะ วันนี้น้องๆภาคนครหลวง6ก็คือต้องบอกว่าเป็นทีมงานน้องๆ เขาก็รีบออกจากวัดเพื่อจะไปติดชื่อจองที่จุดประทีปให้พี่ๆอีก น้องๆของเราทุ่มเทมากค่ะ ถ้าพี่ๆไปจุดประทีปกันวันนี้ มีปานะอะไรติดไม้ติดมือไปฝากน้องๆ ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าไปกันตั้งแต่นี่เขาออกกันแล้วค่ะ ไปกันแล้วเพื่อจะไปติดชื่อจองให้พี่ๆ แล้วก็ ไปดูแลเฝ้าที่ให้ เพื่อให้ทุกคนได้บุญในการจุดประทีปนะคะ จะได้ไปอนุโมทนาบุญกับน้องๆค่ะ คือถ้าระดับพี่ๆอย่างแนนนัดขึ้นไปอย่างเงี้ย สังขารก็เริ่มแย่แล้วนะคะ ไปนั่งๆยองๆ ลุกนั่งเอาจริงๆ ก็เมื่อยขาเหมือนกัน ก็ได้อาศัยน้องๆของเราค่ะ ก็เลยว่ายังไงพี่ๆ ติดขนมติดปานะไปเลี้ยงน้องได้ค่ะ อันนี้พูดแทนเขานะคะ เขาไม่ได้บอกนะ แต่ว่ารู้สึกว่า ถ้าพี่ๆนึกถึงก็ไปฝากน้องได้เลย วันนี้มีจุดประทีปค่ะ เริ่มเวลา 4:30 นนะคะ ก็ไปถึงล่วงหน้าสัก 2 ชั่วโมง หรือเลทสุดสัก 1 ชั่วโมงค่ะ วันพรุ่งนี้ก็จะมีงานบุญอีก นั่นคือบุญตักบาตรพระ 1,140 รูปที่อนุสรณ์สถานบางปลา วันนี้จุดประทีป พรุ่งนี้ ใส่บาตรนะคะ มะรืนก็มีงานบุญค่ะ คือช่วงนี้พระจะพักที่อนุสรณ์สถานบางปลา ก็จะพักที่นี่ไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ แต่ว่าวันศุกร์ที่ 26 ค่ะ พระก็จะไปที่วัดปากน้ำกันนะคะ เพื่อไปรู้จักสถานที่ที่ 6 ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นั่นคือวัดปากน้ำเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้ปักหลักในการเผยแผ่วิชาธรรมกายได้เป็นเจ้าอาวาส พระทุกรูปก็จะได้ไปกราบร่างของหลวงปู่กัน ที่หลายๆท่านก็เกือบทุกท่านน่าจะเคยได้ไปกราบร่างหลวงปู่กันแล้วนะคะ ก็จะได้ไปกราบ แล้วก็จะได้ไปจุดประทีปเพื่อบูชาหลวงปู่ ศุกร์ที่ 26 ในฐานะเราเป็นโยมค่ะ ถ้าเราอยากร่วมจุดประทีปนะคะ เข้าซูมหรือว่าดู GBN ค่ะ ไม่ต้องไปวัดปากน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าไปวัดปากน้ำไม่มีที่ให้โยมนั่งค่ะ เป็นเฉพาะพระและพระก็ไม่ได้จุดในวัดปากน้ำด้วย จะเป็นการจุดประทีปในสถานที่ที่ตรงข้ามกับวัดปากน้ำ วัดเราก็จะจัดแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะ โยมเข้าซูมอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปค่ะ แค่พระก็เยอะแล้ว นี่คืองานบุญนะคะวันนี้จุดประทีปพรุ่งนี้พฤหัสตักบาตรพระวันศุกร์ จุดประทีปออนไลน์ทางซูมระลึกนึกถึงหลวงปู่ที่วัดปากน้ำกัน และวันอาทิตย์ที่28พระก็จะเดินทางกลับมาที่วัดพระธรรมกายแล้วค่ะเราจะมาต้อนรับพระกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสถานที่นครหลวง6อยู่ตรงไหนถ้าวันศุกร์ทราบแล้วก็จะมาแจ้งให้พี่ๆทางซูมอีกทีค่ะหรือถ้ายังไม่ทราบยังไงก็รอ หลักกิโลเมตรจากผู้ประสานงานนะคะเอาเป็นว่านี่คือ เรื่องราวงานบุญอันใกล้นี้เกี่ยวกับธรรมยาตราให้พี่ๆได้มองภาพรวมก่อนนะคะ เราต้องมารู้จักสถานที่บางปลากันสักเล็กน้อยค่ะแล้วค่อยไปฟังยาวๆจากหลวงพี่คืนนี้กันนะคะ บางปลาเป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มาเผยแผ่ธรรมครั้งแรก ท่านบรรลุธรรมที่วัดโบสถ์บนนนทบุรี แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์บนทั้งพรรษาเลยตลอดพรรษานั้นหลวงปู่ก็ นึกขึ้นมาค่ะ ธรรมะที่หลวงปู่เข้าถึงก็คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่จะไปเทศวิธีการเข้าถึงนี้กับใครดีที่จะสามารถเข้าถึงได้ ก็คงเป็นสิ่งที่บุคคลที่จะเป็นพระบรมครูก็จะต้องเกิดความคิดนี้ค่ะเมื่อเราพบเจอทางที่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องหาลูกศิษย์ที่เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรม อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ยังต้องหาลูกศิษย์ชุดแรกก่อนเลยนะคะก็เลยได้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นลูกศิษย์ชุดแรกที่มีบุญเพียงพอที่จะบรรลุธรรม หลวงปู่ก็เช่นกันค่ะ หลวงปู่เมื่อเข้าถึงแล้วหลวงปู่นั่งเข้าที่เลยว่าจะไปโปรดบุคคลไหนที่จะมีบุญบารมีที่จะ เข้าถึงในสิ่งที่หลวงปู่ รู้วิธีการแล้วว่าทำยังไงดำเนินจิตอย่างไรถึงเข้าถึง ก็เลยพบว่าสถานที่นี้ก็คือที่วัดบางปลาจะมีภิกษุ3รูปมีคฤหัสถ์4คนเมื่อได้ฟังวิธีการในการปฏิบัติแล้วจะสามารถทำตามและเข้าถึงได้ ออกพรรษานั้นก็คือออกพรรษาในปี 2460 พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เลยไปที่วัดบางปลาค่ะแล้วก็ไปเจอบุคคลเหล่านั้นจริงๆนะคะ บุคคลเหล่านั้นก็เข้าถึงพระธรรมกายได้จริงๆเพื่อยืนยันวิธีการที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ค้นพบ ซึ่งจริงๆวิธีการนี้สูญหายไป 2,500 กว่าปีแล้ว ก็ยืนยันได้ว่าการปฏิบัติแนวของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นแนวที่ทำให้จะเข้าถึงพระธรรมกายได้จริงๆอนุสรณ์สถานบางปลาก็เลยเป็นอีกสถานที่หนึ่งสถานที่สำคัญลำดับที่5ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ที่ตอนนี้พระสงฆ์ก็ไปอยู่กันที่นี่ค่ะ แล้วก็บอกว่าศุกร์นี้ก็จะได้ไปอนุสรณ์สถาน ลำดับที่6วัดปากน้ำนะคะแล้วก็จะกลับวัดพระธรรมกายเพื่อเป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมในอีกยุคหนึ่ง ก็ถือว่าโครงการธรรมยาตราใกล้จะจบลงแล้ว ถ้ายังอยากสนับสนุนโครงการธรรมยาตรายังสามารถร่วมทำบุญได้ผ่านน้องๆผู้ประสานงานได้หรือว่าอยากที่จะร่วมถวายภัตตาหารถวายปานะติดต่อน้องๆร่วมปัจจัยมายังทำบุญได้โครงการนี้จะสิ้นสุด31มกราคมนะคะ ก็มาบุญกันค่ะใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้ว นี่ก็คืองานบุญอันใกล้นี้นะคะ แล้วก็มาสู่เรื่องราวปกิณกะธรรมะของเรา ครั้งที่แล้วเมื่อวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นปกิณกะธรรมะเกี่ยวกับท้าวสักกะเทวราชในเรื่องต่างๆแต่วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ท้าวสักกะเทวราชได้ไปทำอะไรไว้บ้างที่เป็นที่พูดถึงเป็นข้อคิดสะกิดใจมีอะไรบ้าง วันนี้จะเล่า2เรื่องเกี่ยวกับวีรกรรมของท้าวสักกะนะคะเรื่องแรกก็คือการที่ท้าวสักกะเทวราชได้มาใส่บาตรพระมหากัสสปะ เรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นที่บอกว่าสุชาดาเมื่อขึ้นไปบนดาวดึงส์แล้วสุชาดาขอพรว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์ไปไหนเนื่องจากว่าหม่อมฉันตัวคนเดียวญาติพี่น้องก็ไม่มีเพราะว่ามาจากภพอสูร พระองค์พาหม่อมฉันไปด้วยนะท้าวสักกะก็ให้พรนั้นค่ะทำให้เช้าวันหนึ่ง พระมหากัสสปะหลังจากที่ปฏิบัติธรรมเข้านิโรธสมาบัติอยู่เป็นสัปดาห์นะคะ เช้านี้ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วคิดขึ้นมาว่าเราจะไปโปรดใครดีหนอโดยปกติแล้วพระผู้ใหญ่ จะนิยมโปรดผู้ที่ยากไร้ค่ะผู้ที่ลำบากยากจนหรือว่าอายุมาก พระมหากัสสปะก็คิดเลยว่าจะไปโปรดผู้ที่เข็ญใจ เพราะว่าชีวิตลำบากเมื่อได้สั่งสมบุญกับพระภิกษุผู้เป็นอริยสงฆ์และออกจากนิโรธสมาบัติบุญจะส่งผลอัศจรรย์ก็คืออยากให้เขาได้อานิสงส์นั้น เช้าวันนั้นเหมือนกัน ท้าวสักกะตอนแรกยังไม่ทราบนะคะนางอัปสร บนวิมานของท้าวสักกะรู้ก่อนอีก นางอัปสรทั้ง500เห็นแล้วก็เลยซุบซิบกัน เราแอบไปเอาบุญกันดีกว่าไม่ต้องบอกท้าวสักกะหรอกเราแอบไปกันเลยเนี่ย500นางก็เลยลงมาโลกมนุษย์ค่ะ แล้วก็มาเป็นเทพธิดามายืนข้างทางขณะที่พระมหากัสสปะกำลังบิณฑบาต พระมหากัสสปะก็เดินผ่านพวกนางค่ะพวกนางก็พยายามบอกว่าขอใส่บาตรหน่อยค่ะพระคุณเจ้าพระคุณเจ้านิมนต์ค่ะอย่างนี้นะคะ พระมหากัสสปะก็ไม่สนใจ นางก็พยายามอ้อนวอนพระมหากัสสปะก็เลยต้องดุไปค่ะพวกนางเป็นถึงนางอัปสรพวกนางมีชีวิตที่มีความสุขแล้วจะมาทำแบบนี้ทำไม ไปซะเถิดก็ให้ไปนะคะ พวกนางก็โดนดุค่ะก็เลยต้องกลับมาดาวดึงส์พอกลับมาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จ้าเอกับท้าวสักกะนะคะท้าวสักกะก็เลยถามว่าพวกนางไปทำอะไรกันหายไปไหนมา นางก็บอกว่านางรู้ข่าวว่าวันนี้พระมหากัสสปะได้ออกจากนิโรธสมาบัติเลยอยากมาเอาบุญมารอใส่บาตรท้าวสักกะก็ถามแล้วได้ใส่ไหม ไม่ได้เพคะ อ้าวทำไมล่ะ พระมหากัสสปะไม่ยอมให้ใส่บาตรค่ะ ก็ถามต่อ เพราะอะไร นางเลยบอกว่า นางอ่ะก็ไปในฐานะเทวดา ท้าวสักกะก็ถามต่อ แล้วพระมหากัสสปะว่ายังไงอีก เทพอัปสรก็บอกว่า พระมหากัสสปะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ อย่ามาแย่งทานของคนยากไร้ ก็เลยไล่พวกหม่อมฉันกลับมาสวรรค์ค่ะ ท้าวสักกะเทวราช ปิ๊งไอเดียนะคะ ชวนสุชาดา รับปากไว้แล้วว่าต้องพาไปไง ชวนสุชาดาลงไปโลกมนุษย์ เนรมิตหมู่บ้านขึ้นมาหมู่บ้านหนึ่ง มีถนนเข้าด้วย คือทุกอย่างเป็นการเนรมิตหมด ตัวเองอ่ะอยู่บ้านหลังแรกในหมู่บ้านนั้น ก็มีทางเข้าหมู่บ้านแล้วตัวเองกับภรรยาก็อยู่บ้านแรกนะคะ ก็ทำตัวเป็นคนแก่สองสามีภรรยาที่งกงกเงินเงินตาฝ้าฟาง หลังค่อม คือดูแล้วลำบากกำลังทำงานอยู่ พระมหากัสสปะเดินผ่านมากำลังจะหาผู้ที่ยากไร้ค่ะ เห็นถนนเส้นนี้แล้วก็มีหมู่บ้าน แล้วก็เห็นบ้านหลังแรกเลย เห็นคนแก่สองคนกำลังทำงานอยู่ พระมหากัสสปะก็นึกในใจ สองคนนี้ดูน่าสงสารจังเลย อายุก็มากแล้วยังต้องทำงาน สมควรแล้วล่ะ ที่เราจะไปสงเคราะห์ให้เขาได้บุญใหญ่ ท่านก็เลยเดินมาหน้าบ้านค่ะ ช่วงที่กำลังจะถึงหน้าบ้านนะคะ ท้าวสักกะก็กระซิบกับสุชาดา ถ้าพระมหากัสสปะมา เราต้องเล่นละครหน่อยนะ ไม่น่าเชื่อว่าท้าวสักกะพระองค์นี้จบการละครมาเหมือนกันนะคะ พอพระมหากัสสปะมายืนอยู่หน้าบ้าน ชายแก่ก็ทำเป็นยังมองไม่เห็น คือเล่นละครสมจริงมาก ทำเหมือนกับมองไม่เห็นว่าใครมาเหรอ แล้วก็มีการคุยกันว่ายายไปดูหน่อยสิ ใครมายืนหน้าบ้าน ยายก็บอกว่าฉันยุ่งอยู่ตาก็ไปดูสิ พอไปดูไปหน้าบ้านก็ไปทำเป็นมองไม่เห็น พระคุณเจ้าเป็นใคร พอดีว่ากระผมตาไม่ดี ขออภัยนะครับ ขอค่อยๆมองก่อน พอมองแล้วก็ อ๋อ ท่านพระมหากัสสปะนั่นเอง โอ้ ดีใจจังที่มาโปรดโยม เล่นละครเนียนกริบเลยค่ะ โยมก็ไม่ได้มีทานอะไรมากมายเลย โยมจะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดมาถวายพระคุณเจ้านะ แล้วก็รับบาตรจากพระมหากัสสปะมาค่ะ พระมหากัสสปะก็คิดในใจ สองสามีภรรยาคู่นี้ แม้เขาจะไม่มีทานอะไรมากมาย มีแค่ข้าวกระบวยเดียว เราก็ยินดี ก็คืออยากที่จะอนุเคราะห์มาก คุณยายสุชาดาก็ตักข้าวใส่ลงในบาตรของพระมหากัสสปะ ตักจนเต็มบาตรเลย กลิ่นข้าวสวรรค์หอมฟุ้งไปทั่วแคว้นมคธ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แคว้นมคธนะคะ คิดดูว่าแคว้นมคธใหญ่ขนาดไหน กลิ่นจากความหอมของข้าวคลุ้งไปทั่วแคว้นเลย จนทุกคนกลิ่นข้าวที่ไหนเนี่ย คือเป็นข้าวสวรรค์ พระมหากัสสปะก็ได้กลิ่นค่ะ รู้เลยว่าบุคคลสองคนนี้ดูเป็นคนยากไร้ ทำไมทานของเขาถึงมีกลิ่นอันหอมหวนขนาดนี้ คือตอนแรกท่านไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ใช้ญาณทัศนะตรวจดูถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้ทราบนะคะแต่พอท่านเอาจิตแตะไปดูว่าสองคนนี้เป็นใคร ก็เลยทราบว่านี่คือท้าวสักกะเทวราชพอรับบาตรมาพระมหากัสสปะก็ต่อว่าค่ะท่านท้าวสักกะเทวราชท่านเป็นถึงผู้ปกครองภพดาวดึงส์ท่านเป็นถึงหัวหน้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำไมท่านถึงเป็นคนแบบนี้ท่านมาแย่งทานของคนยากไร้ได้อย่างไร ท่านรู้ไหมถ้าวันนี้ ใครที่เป็นคนที่ยากไร้เป็นคนลำบากได้มาทำบุญกับเรา เขาจะได้อานิสงส์คือเป็นมหาเศรษฐีทันทีเลยหรือไม่เช่นนั้นเขาก็จะได้เป็นเสนาบดี แต่การที่ท่านมาทำแบบนี้ถือว่าท่านน่ะมาแย่งทานของมนุษย์นะมันไม่สมควร ท้าวสักกะก็บอกว่าพระคุณเจ้าอย่าว่ากระผมเลย ตอนนี้กระผมถือว่าเป็นคนยากไร้ที่สุดแล้วครับ กระผมยากไร้ก็เพราะว่าการที่กระผมได้มาเป็นท้าวสักกะเทวราชเพราะว่าภพชาติที่แล้วกระผมได้บำเพ็ญวัตบท7ประการ จำวัตบท7ประการได้ไหมคะ ไปย้อนดู EP ก่อนๆได้นะคะก็จะมีในเรื่องการดูแลบิดามารดาการพูดคำสัตย์การไม่โกหกประมาณนี้ บอกว่ากระผมทำบุญแบบนี้แล้วก็ได้เป็นคนที่มีจิตสาธารณะช่วยทำทางให้กับคนต่างๆกระผมทำบุญแบบนี้แต่กระผมไม่เคยได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าเลย และในตอนนี้ที่พระพุทธเจ้ามาบังเกิดแล้วเนี่ยมีเทพบุตรที่ได้สั่งสมบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายไปได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานน่ะอยู่ข้างกระผมเลยวิมานติดกันเลย คือต้องเข้าใจว่าผู้ปกครองภพบนสวรรค์ก็จะต้องอยู่กลางภพนะคะอยู่ศูนย์กลางของภพนั้นอย่างดุสิตบุรีพอมีศูนย์กลางก็จะมีวงรอบๆครูแม่ใหญ่ก็เคยบอกว่าใครที่ใกล้ชิดทำบุญไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาอย่างเต็มที่ก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดครูแม่ใหญ่ เป็นวงในๆและก็ตามกำลังบุญค่ะก็จะมีวิมานเป็นวงต่างๆนะคะให้รู้ว่าใครมีบุญมากวิมานก็จะอยู่ใกล้ผู้ปกครองภพมาก รัศมีก็ต้องมากกว่าก็บอกว่า เทพบุตรสามตนนี้วิมานติดกระผมเลย รัศมีกายของเทพบุตรทั้งสามมันก็สว่างกว่ากระผมอีก ตอนนี้กระผมอับอายมากได้อยู่แต่ในวิมานไม่กล้าออกไปไหนเพราะว่าออกไปแล้วแสงสว่างมันน้อยกว่าเขาแล้วเวลาเขาไปไหนกระผมก็ต้องหลบ มันเป็นปกติของชาวสวรรค์ค่ะ ผู้ที่มีความสว่างมากมีบุญมากเวลาไปไหน ผู้ที่มีบุญน้อยกว่าก็ต้องถอยนะคะถอยให้กับผู้ที่มีบุญมากเขาได้ไปอยู่ข้างหน้า ครูไม่ใหญ่ก็เคยแหย่ไว้ว่า ถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจสั่งสมบุญ เวลาเรากลับไปสวรรค์ บุญเราสู้คนอื่นเขาไม่ได้ เราก็อยู่ท้ายๆนะ แต่ถ้าเราบุญมากเราก็ปรื๊ดไปอยู่ข้างหน้า เลือกเอาว่าอยากที่จะออกแบบชีวิตตนเองในชาตินี้แบบไหน นี่แหละค่ะ ก็เลยบอกว่ากระผมมันน่าสงสาร เพราะฉะนั้นอย่าว่ากระผมเลย ขอให้กระผมได้มาทำบุญกับพระคุณเจ้าเถิด เพื่อให้บุญนี้ทำให้กระผมได้มีบุญบารมีที่เพิ่มขึ้น สมกับเป็นผู้ปกครองภพดาวดึงส์ พระมหากัสสปะก็เข้าใจค่ะ ก็บอกน่าเห็นใจนะ แต่คราวหลังพระองค์ห้ามทำแบบนี้อีก ห้ามมาหลอกลวงอาตมาอีก ห้ามนะท้าวสักกะก็ยอมรับค่ะว่าต่อไปจะไม่ทำแล้ว แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ผมจะได้บุญไหม พระมหากัสสปะก็บอกว่า ทานที่ท่านและนางสุชาดาได้ทำผลบุญเกิดขึ้นแล้ว แม้ว่าจะหลอกลวงอาตมาก็ตาม แต่ผลบุญเนี่ยยังไงก็เกิด เพราะฉะนั้นถือว่าได้บุญ ท้าวสักกะดีใจค่ะ ก็กราบลาพระมหากัสสปะ แล้วก็กลับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ก็ดีใจเพราะว่าตอนนี้รัศมีกายสว่างกว่าเทพบุตรทั้ง3แล้ว สมกับเป็นผู้ปกครองภพแล้วจะได้ไม่อายเขานะคะ นี่แหละคือหนึ่งในวีรกรรมหนึ่งที่ท้าวสักกะเทวราชทำ และยังมีอีกหนึ่งวีรกรรมค่ะ ก็คือ วันหนึ่งค่ะท้าวสักกะเทวราชได้มาทูลถามปัญหากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาเข้าเฝ้าแล้วก็ถามว่า พระพุทธองค์ภิกษุต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจึงสิ้นตัณหาได้คำถามประมาณว่าการที่ภิกษุจะไม่มีตัณหา เราต้องเข้าใจก่อนคำว่าจะไม่มีตัณหาแสดงว่าเป็นพระอรหันต์แล้ว ถูกไหมคะ เพราะว่าเราฟังเรื่องราวกันมาไม่ว่าจะบทธรรมต่างๆ ก็แสดงว่าคำถามจริงๆก็คือต้องการจะถามว่า ภิกษุจะไปถึงความเป็นพระอรหันต์ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้แปลนะคะ พระพุทธองค์ก็ตอบว่าฟังไปก่อนแล้วมาสรุปทีหลังนะคะ พระพุทธองค์ตอบท้าวสักกะไปว่า ถ้าภิกษุได้สดับแล้วอย่างนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมทราบชัดธรรมทั้งปวง ครั้นทราบชัดธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว เธอได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์ มิใช่สุขก็ดี เธอย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง พิจารณาเห็นความหน่าย พิจารณาเห็นความดับ พิจารณาเห็นความสละคืนในเวทนาทั้งหลายนั้น เมื่อพิจารณาเห็นดังนั้นย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ยึดมั่นย่อมไม่สะดุ้งหวาดหวั่น เมื่อไม่สะดุ้งหวาดหวั่นย่อมดับกิเลสให้สงบได้เฉพาะตัว และทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดังนี้ ด้วยข้อปฏิบัตินี้ภิกษุชื่อว่าน้อมไปในธรรมเป็นไปให้สิ้นแห่งตัณหา นี่คือเนื้อหาที่พระพุทธองค์ตรัสกับท้าวสักกะค่ะว่าภิกษุต้องทำแบบนี้ จึงจะเป็นพระอรหันต์ ถ้าโดยสรุปเลยเอาโดยสรุปที่เราเข้าใจแน่ๆก็คือพระพุทธองค์ต้องการจะบอกว่า ธรรมทั้งปวง เราไม่ควรยึดมั่นก็เหมือนสิ่งที่พระพุทธองค์เทศมาตลอดถ้าเราฟังกันมาเรื่อยๆนะคะพุทธองค์ก็จะเน้นถึงการที่จะต้องเข้าใจในสิ่งต่างๆพอเข้าใจแล้วก็ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นใจก็ไม่เกาะเกี่ยวเมื่อไม่เกาะเกี่ยวในสิ่งต่างๆก็จะไม่สนใจว่าจะทุกข์หรือสุขก็คือสิ่งนี้จะนำไปสู่ ใจที่ปราศจากกิเลสแต่มันก็ต้องค่อยๆเป็นไปตามลำดับนะคะแต่เอาเป็นว่า จะเป็นพระอรหันต์ได้ก็ต้องปล่อยวางแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นอันนี้โดยสังเขปละกัน ตรัสแบบนี้ไปค่ะท้าวสักกะฟังแล้ว ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนหงายของที่คว่ำเลยเปิดของที่ปิดอยู่เลยก็อนุโมทนากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ทูลลากลับไปดาวดึงส์ สิ่งนี้ที่ท้าวสักกะมาถามพระมหาโมคคัลลานะนั่งฟังอยู่ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบุพารามของวิสาขา พระมหาโมคคัลลานะก็ฟังอยู่รู้สึกว่าเป็นบทธรรมที่ดี ก็เลยอยากรู้ว่าท้าวสักกะเทวราชเมื่อกี้เนี้ยตั้งใจฟังธรรมไหม พอฟังธรรมจบก็รีบทูลลากลับไปเลย ก็เลยอยากไปเยี่ยมค่ะ ไปหาท้าวสักกะที่ดาวดึงส์นะคะ ท้าวสักกะ กำลังชมสวนฟังเพลงอยู่ค่ะพระมหาโมคคัลลานะก็มาหาท้าวสักกะก็พระคุณเจ้าดีใจจังเลยมาเยี่ยมกระผมพระคุณเจ้าไม่ได้มาเยี่ยมกระผมนานแล้วนะเนี่ยที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เชิญนั่งครับ พระมหาโมคคัลลานะก็คิดในใจนะคะอะไรรีบกลับมาฟังเพลง กลับมาชมสวนเนี่ยนะ ถามไปค่ะท่านท้าวสักกะเทวราชเมื่อกี้นี้ที่ท่านไปขอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าอ่ะ พระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรเหรอ เล่าให้อาตมาฟังได้ไหมอาตมาเห็นแวบๆอยู่นะว่าท่านน่ะมาทูลถามปัญหาท่านถามอะไรเหรอ ท้าวสักกะก็บอกว่าพระคุณเจ้ากระผมมางานยุ่งมากเลยนะกระผมอ่ะจำไม่ได้ละ ต้องรีบกลับมาเพราะว่างานมันเยอะ เอาเป็นว่าพระคุณเจ้ามาชมเวชยันต์ปราสาทกันดีกว่า เวชยันต์ปราสาทเป็นปราสาทที่กระผมมาสร้างขึ้นหลังจากที่ได้เอาชนะ อสูรในศึกครั้งสุดท้ายได้ ศึกครั้งสุดท้ายเราฟังกันไปแล้วนะคะเอาชนะอสูรได้ กระผมก็เลยสร้างเวชยันต์ปราสาทขึ้นมาเวชยันต์ปราสาทสูงตั้ง 1,000 โยชน์เลยเฉพาะส่วนยอดก็ปาไป700โยชน์แล้วสร้างด้วยรัตนะทั้ง7สวยงามมากพระคุณเจ้ามาชมด้วยกันพาพระมหาโมคคัลลานะเดินชมเวชยันต์ปราสาทค่ะ พระมหาโมคคัลลานะก็เดินชมก่อนก็ได้พอชมไปก็บอกว่า ปราสาทของพระองค์ก็สวยจริงๆนะสวยสวยแต่ว่าเข้ามาสู่คำถามก่อนเถอะเมื่อกี้ฟังธรรมอ่ะสรุปว่าเข้าใจไหมฟังอะไรเล่าให้ฟังหน่อย ท้าวสักกะเหมือนเดิมค่ะ อ้างว่างานยุ่งนะคะ งานยุ่งแต่สามารถมาฟังเพลงชมสวนได้พาชมเวชยันต์ปราสาทได้แต่ไม่ยอมพูดว่าฟังธรรมอะไรไป พระมหาโมคคัลลานะก็เลยคิดในใจว่าท้าวสักกะเป็นถึงพระโสดาบันแล้วทำไมยังเป็นผู้ประมาทในชีวิตแบบนี้ตั้งใจฟังธรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องเตือนสติซะหน่อยก็เลยหายตัวแวบปฏิหารกายค่ะปฏิหารเป็นกายใหญ่ๆนะคะแล้วก็เอาแค่หัวไม้เท้าอ่ะแตะลงบนยอดของเวชยันต์ปราสาท คือเมื่อกี้ลองคิดดูนะคะเวชยันต์ปราสาทสูง 1,000 โยชน์แสดงว่ากายของพระมหาโมคคัลลานะต้องใหญ่มากแค่หัวไม้เท้าเนี่ยแตะยอดแล้วก็ส่ายซ้ายขวา ทำให้เวชยันต์ปราสาทอ่ะเกิดอาการสั่นไหวจริงๆคือสั่นทั้งภพดาวดึงส์เลย เทวดาต่างๆตกใจมากท้าวสักกะก็ยังตกใจเลยค่ะ คือสิ่งที่พระโมคคัลลานะทำเพราะว่าต้องการให้ท้าวสักกะไม่ประมาทในชีวิตให้รู้สึกว่าเวชยันต์ปราสาทที่ชื่นชมว่ายิ่งใหญ่นักหนา สุดท้ายแล้วก็พังได้นะแค่โดนหัวไม้เท้าสะกิดเล่นก็ยังสั่นเลยหลังจากนั้นก็เนรมิตกายเป็นมหาโมคคัลลานะเหมือนเดิมแล้วก็มาถามท้าวสักกะตกลงจะพูดได้หรือยังว่าฟังธรรมอ่ะเข้าใจไหม ตอนนี้ท้าวสักกะก็กลัวค่ะคือกลัวในบารมีของ พระโมคคัลลานะนะคะก็บอกว่าโอเคกระผม ได้ฟังธรรมมากระผมถามคำถามไปแบบนี้พระพุทธเจ้าตอบมาแบบนี้ คือจริงๆจำได้นะคะท้าวสักกะจำได้หมดเลยพูดไปทุกอย่างเหมือนเดิมพระมหาโมคคัลลานะก็เลยชื่นชมแสดงว่าพระองค์ตั้งใจฟังธรรมอาตมาก็แค่อยากรู้เท่านี้แหละก็อยากเป็นกัลยาณมิตรให้นะจะได้ไม่เพลิดเพลินเกินไป อนุโมทนาบุญด้วยนะหลังจากนั้นก็หายแวบกลับมาที่วัดบุพารามเช่นเดิมค่ะ เหล่าเทวดาทั้งหลายก็มาถามท้าวสักกะนะคะ เทวดาที่ไม่รู้จักว่าพระภิกษุรูปนี้คือใครก็มาถามว่า พระภิกษุองค์นั้นคือใครอ่ะพระพุทธเจ้าเหรอทำไมถึงมีฤทธิ์มากขนาดนี้ท้าวสักกะก็บอกว่าไม่ใช่นี่คือพระมหาโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์เหล่าเทวดาที่ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็คือชื่นชมค่ะว่านี่ขนาดพระสาวกนะยังมีฤทธิ์ขนาดนี้ถ้าพระพุทธเจ้าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต่างชื่นชมกันค่ะเป็นว่านี่คือ อีกวีรกรรมหนึ่งของท้าวสักกะเทวราชนะคะ ท้าวสักกะเทวราชจริงๆมีหลายวีรกรรมแต่ว่าเราจะเอาวีรกรรมหลักๆแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ได้2เรื่อง ครั้งหน้าเราพบกันวันศุกร์ วันศุกร์นี่อย่าลืมว่าไม่ต้องไปวัดปากน้ำจุดประทีปที่บ้านของตัวเองค่ะ วันศุกร์นี้ก็มาพบกับรายการปกิณกะธรรมะอีกนะคะแล้วก็มาพบกับเรื่องราวท้าวสักกะเทวราช EP สุดท้ายแล้วค่ะจะเป็นเรื่องราวอะไรของท้าวสักกะเทวราชเราต้องมาฟังกันต่อวันศุกร์นี้เพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พี่ๆที่ไปบางปลาก็ไปเจอกันค่ะวันนี้จุดประทีปพรุ่งนี้ใส่บาตรนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไปสวัสดีพี่ๆค่ะ